สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับเจอกันคืน ดึกของวันที่31พฤษภาคม2563นะครับ ประเทศไทยนั้นย่างเข้าวันที่31เดือน พฤษภาคมแล้วนะครับ พี่น้องได้ฟังการอภิปรายเรื่องงบเงินกู้ นะ ซึ่งก็มา3วันแล้วมั้งครับ แล้วก็ได้คงจะได้นะประเด็นสำคัญหลายเรื่องที่เป็นข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ เรื่องข้อสงสัยนั้นทางฝั่งฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเสรีรวมไทยนะและพรรคอื่นๆเนี่ยก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ในการจะชี้ให้เห็นประเด็นว่าเงินกู้จำนวนมากมายเนี่ย นะมันเป็นหนี้สินเป็นภาระที่จะต้องทำให้ ลูกหลานเราต้องแบกรับกันตลอดไปแล้วเป็นปัญหาสำหรับประเทศชาติ หนี้สินมันจะทำให้เรา ลดสมรรถนะในการที่จะกู้เงินเพื่อมาพัฒนาประเทศต่อ แล้วเงินตรงนี้การกู้เข้ามาเนี่ยการใช้ข้ออ้างเรื่องโควิดนะ แล้วก็เอาเงินมาที่จะไปทำเนี่ยกลายเป็นว่านะ มันไม่มีที่มาที่ไปไม่มีเหตุผลไม่มี เขาเรียกว่ารายละเอียดนะในเรื่องการที่จะใช้แล้วก็ประเมินผล แล้วก็ภาพรวมต่างๆดูแล้วเนี่ยนะกลายเป็นว่ามันอาจจะเป็นการกู้ยืมเงินแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีการกำกับในเรื่องรายละเอียดต่อไป แล้วก็ไม่ไปดูแลเรื่องนะการคดโกงการคอร์รัปชันการประเมินผลต่างๆหรือนะการให้เกิดผลในภาพองค์รวมในเชิงสร้างสรรค์ ในภาวะอย่างนี้ไม่ใช่การกู้เงินมาแล้วมาใช้มากินมาใช้แล้วก็หมดไปนะ แต่มันต้องหมายถึงอนาคต การจะทำยังไงให้ประเทศชาติเข้มแข็งขึ้นจากวิกฤตนี้ให้มันเป็นโอกาส ซึ่งการใช้เงินใช้ทองจำนวนมหาศาลอย่างนี้ จำเป็นต้องมีการตรวจสอบอย่างยิ่งนะ ผมได้ฟังประยุทธ์จันทร์โอชาพูดในสภาอ้างปปช.ปปง.บอกมีหลายปต่อตรวจสอบอยู่แล้วนะ ก็แปลว่าจะไม่ให้มีการตรวจสอบ โดยตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ นะจริงๆการตรวจสอบเนี้ยจำเป็นต้องมีคนข้างนอกเข้าไปด้วยต้องมีตัวแทนปวงชนชาวไทยต่างๆเข้าไปด้วย วันนี้เราหวังพึ่งนะในสสนะ ก็คือพรรคก้าวไกลเป็นหัวเรือนะครับ แล้วจำนวนเนี้ยถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์ซึ่ง เป็นพรรคที่นะถือว่าไม่ใช่พรรค ที่เริ่มต้นกับคสช.เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนพลังประชารัฐ ไม่ยอมที่จะมาช่วย ทางฝั่งฝ่ายค้านเนี่ย ก็แปลว่าจะไม่มีการตรวจสอบได้เลยนะ เพราะคะแนนเสียงของพรรค7พรรคฝ่ายค้านถูกดูดไปจนเหลือเป็นเสียงส่วนน้อยไม่สามารถที่จะกำกับอะไรได้กำหนดอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามสำหรับผมที่จะให้พี่น้องก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขา ไม่ยอมให้มีการตรวจสอบ ไม่ยอมให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบการใช้งบซึ่งตามหลักการเหตุผลที่พรรคก้าวไกลเขาจะนำเสนอเนี่ย ผมฟังแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ยิ่งแต่ชวนพี่น้องคิดต่อว่าถ้าเขาไม่ยอมให้ตรวจสอบพี่น้องจะทำอย่างไร นี่เป็นคำถามนะครับ แล้วคำถามเราเนี่ยเป็นคำถามเหมือนกับว่า นะมันต้องการคำตอบจากประชาชนเช่นเขารัฐประหารเราทำอะไรได้ เขาฉีกรัฐธรรมนูญเราทำอะไรได้ เขาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยที่ไม่ให้ตัวแทนพวกเราเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ไม่ได้มีกระบวนการประชาพิจารณ์อย่างเต็มที่เราทำยังไงได้ เขายัด การ ทำประชาพิจารณ์โดยที่ไม่มีการตรวจสอบไม่ให้มีคณะใดไปตรวจสอบ เราทำอะไรได้ รัฐธรรมนูญผ่าน การลงประชามตินะซึ่งก็การตรวจสอบก็ทำไม่ได้เนี่ย แล้วนะยังมีการเอารัฐธรรมนูญนั้นไปแก้ไขโดยที่ประชาชนไม่ได้รับรู้ เราทำอะไรได้ อีกหลายๆอย่างครับการคดการโกงที่ผ่านมาเรื่องนาฬิกานะยืมเพื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้น คำถามคือประชาชนทำอะไรได้ วันนี้เรื่องงบเงินล้านนับล้านล้านเหรียญบาทเนี่ยนะ จะเป็นพันธะ หนี้สินต่อประเทศไทยเนี่ย กู้มาเสร็จปุ๊บก็ต้องจ่ายทันทีแล้วนั่นแปลว่า เงินที่ต้องไปจ่ายหนี้สินนั้น ก็จะหักในส่วนที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาหรือสร้างฐานสำหรับอนาคต เพราะมันเป็นการใช้หนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากจึงอยากฝากพี่น้องนะ ลองไปคุยกันดูซิไปพิจารณาดูซิตั้งคำถามกับตัวเองนะ ถ้าเกิดเขาไม่ยอมให้ตรวจสอบเราจะทำอย่างไรลองไปฟังการแถลงข่าวในเรื่องนี้ของพรรคก้าวไกลนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ พรรค ก้าวไกลนะครับ อยากจะรบกวนเวลาเพื่อที่จะแถลงประเด็นสำคัญสัก 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องกรรมาธิการวิสามัญ ตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการในการแก้ปัญหาโควิดที่พรรคก้าวไกลได้เสนอนะครับ เรื่องท่าทีของฝ่ายรัฐบาล และ สุดท้ายก็คือความไม่เชื่อมั่นในกลไกในการตรวจสอบ นะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ อันดับแรกเราอยาก จะย้ำอย่างนี้นะครับว่า คณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาภายใต้วิกฤต การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่พรรคก้าวไกลได้เสนอยื่นเป็นญัตติด่วนไปตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมนั้น มีเนื้อหานะครับแบ่งเป็น2ส่วน ไม่ใช่จำกัดเฉพาะการตรวจสอบการใช้งบประมาณ1ล้านล้านบาทนะครับตามที่ออกพรก.กู้เงินเท่านั้น นะครับ กล่าวคือนะครับ เราเสนอให้กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะครับทำหน้าที่ตรวจสอบใน2ส่วน 1 คือการใช้งบประมาณ และ2คือมาตรการในการแก้ไขปัญหานะครับ ในส่วนแรกเกี่ยวกับการใช้งบประมาณนั้นเราเสนอให้กรรมาธิการชุดนี้ ติดตามตรวจสอบครอบคลุมนอกเหนือ จากงบ1ล้านล้านบาทด้วย กล่าวคืองบ 1.9 ล้านล้านบาทนะครับที่มีการออกพรก.กู้เงิน3ฉบับและรวมถึงงบกลางนะครับซึ่งกำลังจะมีการพิจารณาพรบโอนงบประมาณปี 63 เข้ามาด้วยในการเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด นะครับซึ่งจำนวนงบประมาณก็สูงถึงกว่า 80,000 ล้านบาทนะครับดังนั้นเพราะฉะนั้นเราอยากย้ำอีกทีว่าข้อเสนอของพรรคก้าวไกล ขอให้ตรวจสอบการใช้งบประมาณ ซึ่งมีขอบเขตมากกว่างบ1ล้านล้านบาทเท่านั้น 2นะครับเราเสนอว่ากรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ ควรจะต้องติดตามตรวจสอบมาตรการในการแก้ปัญหาของรัฐด้วยแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับการใช้งบประมาณนะครับยกตัวอย่างเช่นประเด็นที่มีปัญหากันอยู่ปัจจุบันนะครับการประกาศเคอร์ฟิวการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินการเปิดปิดโรงเรียนมาตรการในการคลายล็อกนะครับและมาตรการอื่นๆที่ประชาชนเห็นว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดกับคนส่วนใหญ่ได้เหล่านี้แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณแต่ก็กระทบ กับประชาชนเป็นวงกว้างจำเป็นที่กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ต้องเข้าไปติดตามตรวจสอบด้วยในฐานะผู้แทนราษฎร นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อให้เกิดทั้งความโปร่งใส ความมีประสิทธิภาพ และสามารถที่จะแก้ไขปัญหา ตอบสนองความต้องการของคนส่วนใหญ่ได้ นะครับ ก็จนมาถึงเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรค และพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเช่นพรรคประชาธิปัตย์ มีท่าทีที่จะสนับสนุนการตั้งคณะกรรมการ วิสามัญชุดนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ เรายังเป็นกังวลว่า รัฐบาลโดยเฉพาะหัวหน้ารัฐบาล มีท่าทีสนับสนุนเรื่องนี้หรือไม่ วันนี้เช้ามีข่าวล่าสุดนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐ น่าจะไม่เห็นชอบกับการจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ และเมื่อวานนี้นะครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะ ลอยตัวนะครับ โดยอ้างว่าสองเรื่องนะครับ อ้างว่าการตรวจสอบ การใช้งบประมาณนี้ มีกลไกตามกฎหมายและหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้ว นะครับเช่นสตง.เช่นปปช.เป็นต้น ประเด็นที่สองนะครับท่านนายก อ้างว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของท่าน เป็นเรื่องของฝ่ายค้านและรัฐบาล นายกไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่ง สำหรับประเด็นหลังนี้ ทางพรรคก้าวไกล อยากจะย้ำอย่างนี้นะครับว่าแน่นอนในฐานะ นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นฝ่ายบริหาร การตั้งกรรมาธิการวิสามัญเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่ได้ในทางกฎหมาย แต่ ในทางความเป็นจริง ท่าทีของนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อท่าทีของสสฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎร ที่ผ่านมาแกนนำรัฐบาลนะครับยุ่ง หลายเรื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ในสมัยประชุมที่แล้วพรรคอนาคตใหม่เคยเสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการป้องกันการรัฐประหาร เสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการศึกษานะครับการใช้ประกาศคำสั่งคสช.นะครับตามมาตรา 44 นะครับแกนนำของรัฐบาล ส่งสัญญาณไม่เห็นด้วย กับการตั้งคณะกรรมาธิการเหล่านี้ ส่งผลให้สสฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ใช้ทุกกลยุทธ์ในการคว่ำกรรมาธิการเหล่านี้ในที่สุดนะครับดังนั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า หาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ต้องการหนีการตรวจสอบ นะครับต้องการให้เกิดความโปร่งใสอย่างแท้จริงควรมีท่าทีชัดเจนนะครับในเรื่องนี้ นะครับ ประการสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เราเห็นว่า นะครับแม้ท่านนายกจะบอกว่าเรื่องการตรวจสอบการใช้งบประมาณนั้น มีกลไกตามกฎหมาย มีกลไกการตรวจสอบอยู่แล้วเช่นสตง.และปปช.พรรคก้าวไกลขอยืนยันว่าจนถึงวันนี้ตลอดเวลาภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่หลังรัฐประหารเป็นต้นมา ประชาชนส่วนใหญ่ ไม่มีความไว้วางใจ กลไกในการตรวจสอบภายใต้รัฐบาลชุดนี้แต่อย่างใด เมื่อวานนะครับยกตัวอย่าง มี2กรณีที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ ประชาชนยิ่งตอกย้ำว่าเราไม่สามารถ วางใจกลไกการตรวจสอบเท่าที่มีอยู่ได้ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเมื่อวานมี2กรณี คือการแถลงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีที่มีการร้องว่ามีการหักหัวคิวโรงแรมนะครับเพื่อเป็นสถานที่กักกันของรัฐนะครับในกรณีผู้ติดเชื้อในกรณีโควิดนะครับ ตอนแรกทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งกระทรวงกลาโหมทั้งกระทรวงสาธารณสุขออกมาทำท่าทีขึงขังว่าต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเต็มที่และยืนยันว่าจะไม่ละเว้นเจ้าหน้าที่ คนใดที่เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อวานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับออกมาแถลงว่าเบื้องต้น ไม่พบเจ้าหน้าที่ท่านใดเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาใหญ่โตว่า มีบุคคลระดับสูงนะครับเข้าไปเกี่ยวข้อง ลักษณะแบบนี้แหละครับเป็นอาการที่แสดงให้ประชาชนกังวลว่าการตรวจสอบใดๆก็ตาม ภายใต้รัฐบาลชุดนี้จะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ กรณีที่2นะครับก็คือกรณีที่ปปช.ได้ออกมาชี้ว่าการยืมนาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิตรนั้น ไม่จำเป็นต้องรายงานนะครับบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามที่ปปช.กำหนด กรณีนี้ก็ยิ่งตอกย้ำอีกเช่นกันว่า กลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี้กำลังจะเป็นกลไกในการปกป้อง และเปิดช่อง ให้เกิดการทุจริต ของผู้มีอำนาจหรือไม่ นะครับนี่ก็จะเป็นประเด็นที่ เราต้องการที่จะแถลงในวันนี้และเดี๋ยวสสพิจารณ์นะครับและสสรังสิมันต์โรมจะ มาช่วยขยาย นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ผมพิจารณ์นะครับชวพัฒนาวงศ์นะครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ต่อประเด็นนะครับการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับเพื่อติดตามและตรวจสอบ งบประมาณและมาตรการนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหา โรคระบาดนะครับไวรัสโคโรนา 2019 ผมเรียนอย่างนี้ครับ นอกจากจะเป็นประเด็นที่เราจะต้องติดตามว่ามีความ ทุจริตนะครับในการบริหารในการใช้จ่ายงบประมาณหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับไม่น้อยไปกว่าการติดตามตรวจสอบนะครับการทุจริตคือการติดตามและตรวจสอบ การทำงานว่ามีประสิทธิภาพ หรือไม่ นะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ภายใต้นะครับพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทก็ดี หรือจะเป็นการโอนงบประมาณนะครับให้เป็นงบกลางของปี 2563 ก็ดี งบประมาณตรงนี้นะครับ 1.088 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นงบประมาณที่มหาศาลนะครับ หากรัฐบาลนะครับยังคงใช้วิธีการบริหารอย่างที่เป็นอยู่ การตั้งเป้าหมายที่ไม่เป็นรูปธรรม ตัวชี้วัดที่ไม่ชัดเจนนะครับ เราเชื่อว่างบประมาณเหล่านี้จะไปเป็นเบี้ยหัวแตก ผมพูดให้เป็นรูปธรรมอย่างนี้นะครับทุกท่าน จากการที่ผมทำงานนะครับอยู่ในคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็ติดตามนะครับโครงการหลาย ๆ อย่างของรัฐบาลที่ผ่านมา ยกตัวอย่างถึงโครงการ EEC นะครับการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับภาคตะวันออก หน่วยงานต่าง ๆ นะครับที่ใช้งบประมาณกว่า 1.7 ล้านล้านบาท โครงการต่าง ๆ นะครับที่ตั้งมาล้วนแล้วแต่นะครับไม่มีเป้าหมายที่จะนำไปสู่เป้าหมายของประเทศเดียวกัน โครงการนะครับรถไฟความเร็วสูงก็มีเป้าหมายมีตัวชี้วัดแบบหนึ่ง โครงการท่าเรือนะครับมาบตาพุดก็มีโครงการมีเป้าหมายมีตัวชี้วัดแบบหนึ่ง ดังนั้นนะครับภายใต้งบประมาณที่เรากำลังจะใช้เพื่อแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ยมันตอบโจทย์ง่ายๆครับ พี่น้องสื่อมวลชน คือเราจะสร้างงานได้หรือไม่ เราจะกระตุ้น GDP ได้เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นทุกโครงการนะครับที่จะเข้ามาของงบประมาณเนี่ยจะต้องตอบโจทย์นี้นะครับ ว่าเราจะสร้างงานได้อย่างไร ตัวชี้วัดจะเป็นอย่างไร ดังนั้นครับกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะครับที่พรรคก้าวไกลเสนอเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ยจะกระทำให้เป็นรูปธรรมคือเราจะสร้างแพลตฟอร์มดิจิทัลขึ้นมานะครับ ที่จะให้ทุกหน่วยงานที่เข้ามาของงบประมาณเนี่ยจำเป็นที่ต้องรายงาน เป้าหมายผลสัมฤทธิ์ตัวชี้วัด ความคืบหน้านะครับการจัดสรรงบประมาณต่างๆ รายงานเข้ามาผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มนี้ เพื่อให้กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เนี่ยได้ติดตามนะครับได้อัปเดตข้อมูลอย่างทันท่วงที นี่จะเป็นบทบาท ผมเรียกว่าเป็นบทบาทหน้าใหม่ที่กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สามารถที่จะกระทำได้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเพียงงบประมาณจะเป็น 1 ล้านล้านบาทนะครับ หรือจะเป็นงบประมาณที่เป็นงบกลางเนี่ยรวมถึงนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ยเราต้องไปดูในส่วนของงบประมาณนะครับรายจ่ายประจำปี 2564 ด้วย ว่าจะมีการจัดสรรอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยภายใต้กรรมาธิการชุดนี้นะครับวิสามัญชุดนี้เนี่ย เราก็เรียกร้องนะครับให้ พรรคร่วมรัฐบาลนะครับพรรคอื่นๆเนี่ยได้ มาร่วมกันนะครับยื่น ญัตติด่วนร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการที่จะส่งสัญญาณให้ผู้นำรัฐบาลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ ทบทวนนะครับถึงท่าทีที่จะมีต่อการตั้งกรรมาธิการวิสามัญครับขอบคุณครับเชิญคุณรังสิมันต์ครับ
ครับขออนุญาตไม่ใส่ มาสก์นะครับ เรียนสื่อมวลชนนะครับผมรังสิมันต์ โรมรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ จริงๆแล้ว ผมต้องเรียนกับสื่อมวลชนว่า เรามาถึงยุคที่เราไม่อาจจะไว้วางใจ บรรดาองค์กร ที่มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบคอร์รัปชันได้อีกต่อไป ในอดีตครั้งหนึ่งเราเคยพูดว่า เราไม่สามารถไว้วางใจสภา เพราะสภาเป็นพื้นที่ของการคอร์รัปชัน เพราะสภาไม่สามารถมีการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ และปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับตาลปัตรนะครับ เพราะบรรดาองค์กรต่างๆที่เราคิดกันว่า จะสามารถตรวจสอบการคอร์รัปชันจะสามารถสร้างความยุติธรรมความกระจ่างให้กับสังคม วันนี้ องค์กรเหล่านี้ไม่สามารถทำตรงนั้นได้อีกแล้ว ความจริงแล้วนะครับการทำหน้าที่ของสภา เป็นการทำหน้าที่ด้านหนึ่งเราก็เสนอแนะต่อรัฐบาลด้านหนึ่งเราก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลว่ารัฐบาลสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้อง สามารถที่จะสร้างความโปร่งใสไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ ผมก็ต้องวิงวอนกับเพื่อนสส ในทุกๆพรรคนะครับว่าเราจำเป็นต้องทำหน้าที่นี้ เราจะปล่อยให้องค์กรอื่นๆทำหน้าที่นะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าตกลงแล้วไอ้การทำหน้าที่นั้นเป็นการทำหน้าที่โดยชอบหรือไม่ชอบนะครับ การที่พลเอกประยุทธ์นะครับ ปฏิเสธ ที่จะให้ความเชื่อมั่นต่อสื่อมวลชนต่อสังคมว่าจะมีการตั้งกรรมาธิการนี้หรือไม่เนี่ย แน่นอนมันเป็นการส่งสัญญาณไปยังพรรคร่วมรัฐบาลนะครับว่า ควรที่จะสนับสนุน กรรมาธิการที่จะเข้าไปตรวจสอบการใช้งบประมาณซึ่งมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนขนาดนี้หรือไม่ แน่นอน ในฐานะสสที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลก็ย่อมเกิดความลังเลนะครับพลเอกประยุทธ์อ้างถึงว่ามันมีการตรวจสอบอยู่แล้วมีกลไกอื่นรองรับอยู่แล้ว แต่ผมอยากให้เราพิจารณาอย่างนี้ครับว่าถ้ากลไกเหล่านั้นสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่จะให้สภาเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำได้หรือไม่ การตั้งกรรมาธิการเพื่อไปตรวจสอบตรงนี้จริงๆเราไม่ได้เพิ่มความยุ่งยากครับ เราไม่ได้ทำให้การทำงานการเอางบประมาณที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะนำไปสู่การแก้ปัญหาให้กับประเทศเนี่ยไม่ได้เกิดความยุ่งยากเลยไม่ได้เกิดความล่าช้าเลยเราก็แค่มาดูในฐานะที่เราเป็นผู้แทนของประชาชนว่าตกลงไอ้ใช้งบประมาณเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นการใช้ที่ชอบหรือไม่ชอบ มีคอร์รัปชันมีเรื่องที่น่าสงสัยหรือไม่แค่นั้นเอง ถ้าจะให้สภานะครับในฐานะที่เราเป็นผู้แทนของประชาชนต้องเชื่อว่ากลไกตรวจสอบที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันมีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะเชื่อ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างกรณีของเรื่องของนาฬิกาของพลเอกประวิตร ที่ล่าสุดเมื่อวานปปช.ก็มีหนังสือชี้แจง ว่านาฬิกาดังกล่าวนะครับไม่จำเป็นต้องรายงานในบัญชีทรัพย์สิน เนื่องจากว่ายืมมานะครับไม่ใช่หนี้สิน ไม่ ดังนั้นนะฮะกรณีแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดความกังขา เพราะมันอาจจะนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันในรูปแบบอื่นๆตามมา ต่อไปนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผมไม่อยากจะอภิปรายผมอยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจใครแล้วมีพรรคการเมืองสักพรรคการเมืองหนึ่ง มาคุยกับผมบอกว่าอย่าอภิปราย พลเอกท่านนี้ได้ไหม ถ้าผมตอบตกลง แล้วปรากฏว่าเขาก็ให้ทรัพย์บางอย่างเป็นการตอบแทนกับผม แล้ววันหนึ่งมีการตรวจสอบพบว่า ผมมีทรัพย์สินตรงนั้นแล้วไม่ได้รายงานอยู่ในบัญชีทรัพย์สินผมก็แค่เพียงบอกว่าอ๋อผมยืมเขามา แค่นี้จบใช่ไหม จริงๆแล้วมันมีกรณีที่เทียบเคียงกันได้นะครับผมไม่ขอเอ่ยนามนะครับแต่เป็นกรณีของการยืมรถยนต์ ซึ่งก็ปรากฏว่าปปช.นะครับ ได้มีการชี้มูลนะครับแล้วส่งต่อไปยังศาล แล้วนำไปสู่กระบวนการนะครับภายในศาล ซึ่งก็สร้างมาตรฐานทางสังคมว่า ถ้าจะอ้างว่ายืมก็จะต้องมีการรายงานบัญชีทรัพย์สิน แต่พอมาเป็นกรณีอย่างนี้นะครับปปช.กับไม่ยอมชี้มูล แล้วก็ เอาคดีนี้เนี่ยออกไปจากสารบบ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้การตรวจสอบนะครับ ว่าพลเอกประวิตรได้ทรัพย์สินมาโดยชอบหรือไม่เนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ด้วยเหตุผลแบบนี้ พรรคก้าวไกลในฐานะที่เราเป็นพรรคฝ่ายค้าน เราไม่อาจ ที่จะยอมรับ กระบวนการเช่นนี้ให้เกิดขึ้นเป็นมาตรฐาน ของสังคม ได้ สื่อมวลชนครับ เรามีบทเรียนในหลายบทเรียนนะครับ ว่ากลไกอิสระต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งศาลบางประเภท ไม่สามารถ ที่จะตรวจสอบผู้มีอำนาจได้ วันนี้ ผมและพรรคก้าวไกลเราจึงขอทำหน้าที่ในการตรวจสอบ เรายังเชื่อมั่นว่า บุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบและปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน เราจึง ไม่เห็นด้วยกับกลไกตรวจสอบแบบนั้น และอยากจะใช้กลไกตรวจสอบของสภานั่นคือกรรมาธิการ ที่จะเข้าไปดูแลผลประโยชน์เข้าไปตรวจสอบผลประโยชน์ของประชาชนซึ่งวันนี้ มีมูลค่ามากมายมหาศาล เงินที่กู้เงินที่จะใช้เป็นเงินที่มากมาย เราขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านเราขอทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะเข้าไปตรวจสอบและเราไม่สามารถไว้วางใจกลไกที่มีอยู่ ตามรัฐธรรมนูญได้ขอบคุณครับ มีสื่อมวลชนท่านใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยววันนี้เรื่องนี้จะมีการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ ในระดับหัวหน้าพรรค
พวกศักดินา
ฝ่ายนี้นะครับ เราจะคุยกันเรื่องนี้ด้วย
สำราญบนหัวคน สามานโสมม ปลดมันออกไป ออกไป